โน้ตบุ๊ก ไอ ห้า ราคา หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน Infinix X สอง ตัวนี้ครับ โน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับคนหาโน้ตบุ๊กราคาประหยัดแต่สเปคดี Core ไอ ห้า RAM แปด กิกะไบต์ SSD ด้วย ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอสีตรงในราคาช่วง หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทในช่วง flash sale อาจจะซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันได้เลย สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิรุณนะครับ วิดีโอนี้จะพามารีวิวโน้ตบุ๊กโคตรจะคุ้มเลยนะฮะสำหรับสายทำงานเล่นเกมเบาๆพอได้ อย่างตัว Infinix INBOOK X สอง Light Up a Vivid World นะครับ ก็คือเหมือนก็คือโน้ตบุ๊กที่เหมือนเปล่งประกายแสงให้มันสว่างไสวมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้า INBOOK X สอง เนี่ยก็จะมีด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ สีนะครับ โดยสีที่ เราขโมยมารีวิวนะฮะ จะเป็นสีเทานะครับ แบบคลาสสิกแบบนี้เลย แต่ถ้าใครชอบสีจี๊ดๆเขาก็มีให้เลือกกันนะครับสำหรับสเปคของเจ้า Infinix INBOOK X สอง นะครับ มาดูกันนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นโมเดล เอ็กซ์ แอล สองหนึ่ง นะครับ ชื่อรุ่นนะฮะก็คือ INBOOK X สอง นะครับ มาพร้อม CPU Intel นะครับ Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สามห้า จี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น CPU ที่เร็วใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็น CPU สี่ Core แปด Thread นะครับ RAM แปด กิกะไบต์ อัปเกรดไม่ได้นะฮะ อันนี้เสียดายเนาะ ถ้าอัปเกรดได้จะเฟี้ยวเลยนะครับ แปด กิกะไบต์ และที่สำคัญที่สุดมี SSD ครับ มาให้ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ซึ่ง SSD ดันอัปเกรดได้ <laughs> SSD อัปเกรดได้นะครับ แบตเตอรี่ครับ ตรงนี้มีระบุเอาไว้ชัดเจนเลย สี่พันสามร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ ห้าสิบ วัตต์อาวเขาบอกว่าใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงในการใช้งานดูหนังฟังเพลงแบบนี้เลย เออ แบตเตอรี่ใช้ได้นะ ในฝั่งของ Windows ครับ เป็น Windows สิบเอ็ด Home และที่สำคัญที่สุด ตัวนี้ราคาน่ารักมาก อยู่ในช่วง ราคาปกตินะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันที่เราถ่ายทำเนี่ยเป็นวัน flash sale นะครับ ราคาเขารวมโค้ดส่วนลดด้วยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง บาทนะ แต่คุณน่าจะซื้อไม่ทันกันแล้วแหละนะครับ ก็น่าจะต้องไปซื้อ สิบสอง สิบสอง หรือว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรแบบนี้กันนะครับ โดยราคาเนี่ยตัวนี้ถือว่าโดดเด่นมาก สเปคถือว่าน่าสนใจมาก หลายๆคนก็คงจะสงสัยกันว่าไอ้เจ้า INBOOK X สอง ตัวนี้จาก Infinix เนี่ยมันจะดีแค่ไหน สเปคดีอาจจะลดเกรดวัสดุหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงดูกันนะครับ เริ่มจากในฝั่งของการดีไซน์ก่อนก็แล้วกันด้านนอกนะครับสำหรับดีไซน์นี่ฮะ ดีไซน์ถ้าให้ นึกถึงโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆที่ย้อนกลับไปในอดีตทรง two-tone แบบนี้ก็จะมีแบรนด์จากเกาหลีหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือ Samsung นั่นเองนะครับรุ่นยอดฮิตของ Samsung ในช่วงสักสิบปีที่แล้วอ่ะเขาจะมีรุ่นที่เป็น two-tone นะครับตัวนี้ใช้ดีไซน์แบบนั้นแต่มีการปรับเปลี่ยนวัสดุสีอะไรให้น่าสนใจมากขึ้นเป็นสีแบบ metallic สีเงินนะครับข้างบนเป็น hairline แบบขวางนะครับข้างล่างเป็น metallic สีเงินแล้วก็จะมีโลโก้ Infinix อยู่ตรงนี้ยิงเลเซอร์ลงไปในเนื้อเลยดีไซน์ค่อนข้างดูหรูนะเกินราคานะครับสำหรับในแง่ของดีไซน์ขนาดของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบสี่จุดหนึ่ง นิ้วนะครับน้ำหนักของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า กิโลนะครับต้องบอกว่าโอ้โหพกพาไปไหนมาไหนนี่เบามากๆนะครับสบายพริ้วเลยแต่เดี๋ยวเรามาชั่งดูกันจริงๆดูซะหน่อยสิว่าหนักเท่าไหร่กันนะครับน้ำหนักตัวจริงของเขาใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เป็นตาชั่งจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เนาะน้ำหนักของเขานะครับอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง สามเจ็ด กิโลนะครับก็โอเคนะอยู่ในใกล้เคียงกันกับน้ำหนักที่เขาระบุมานะครับบริเวณด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็จะมีตัว label ตรงนี้นะครับ Infinix แล้วก็ระบุรุ่น InBook X สอง เอาไว้ มีรุ่นย่อยตรงนี้นะครับ model name อะไรต่างๆตรงนี้ พยายามอย่าให้มันลอกนะเพื่อเอาไปเคลมประกันนะครับตัวโน้ตบุ๊กมีประกันอยู่ด้วยกันสองปีเต็มนะครับแล้วก็ด้านนี้ครับเป็นช่องนะครับสำหรับดูดลมเย็นเข้าไปตัวโน้ตบุ๊กครับสามารถแกะเครื่องออกมาได้ไม่ยากมากนักเนาะโดยการขันน็อตนะครับออกมาได้เลยเป็นน็อตแบบหัวบวกกันนะครับตรงนี้นะนี่มีเรียงลายเรียงอยู่ตรงนี้เลยวัสดุบริเวณฐานก็ดูดีนะฮะ feeling สัมผัสเย็นนะฮะเป็นอลูมิเนียมแน่ๆแหละตัวฐาน ดีเลยสีเป็น metallic นะครับลำโพงนะครับอยู่ในสองจุดตรงนี้นะครับซ้ายกับขวาเป็นลำโพงสเตอริโอ การระบายความร้อนครับเป็นช่องบริเวณด้านล่างตรงนี้ซ่อนอยู่ด้านในนะครับเป็นพัดลมหนึ่งตัวระบายความร้อนออกมาทางด้านหลังซึ่งตรงนี้ก็จะแคบไปนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนดีกว่าว่าเวลาเปิดเครื่องออกมาแล้วจะเป็นยังไงปึ๊บแบบนี้นะครับตัวช่องระบายความร้อนก็จะมาอยู่บริเวณขอบตรงนี้นะครับเวลาเปิดเครื่องออกมาใช้งานเนาะ ผมมองว่าตรงนี้มันโอเคละในเรื่องของตัวโน้ตบุ๊กเองที่เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานบางเบานะครับ มันก็จะมีข้อจำกัดในส่วนตรงนี้แต่ถ้าทำให้มันดีไซน์ให้มันโปร่งกว่านี้ก็จะยิ่งดีนะครับจะช่วยระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบริเวณด้านในของตัวโน้ตบุ๊กนะครับมาที่หน้าจอกันก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวหน้าจอเป็นหน้าจอนะครับในรูปแบบ สิบสี่จุดหนึ่ง นิ้ว Panel น่าสนใจมากใช้ IPS Panel นะครับขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ sRGB ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ความสว่างครับ สามร้อย nit เป็นสเปคหน้าจอที่เกินราคาเลยฮะเฮ้ยเซอร์ไพรส์เลยสำหรับเรื่องของสเปคในส่วนของหน้าจอนะครับสีที่ขับออกมาทำได้ดีมากทีเดียวเชียวอันนี้คือ Overwatch สอง นะครับในส่วนของตัว trailer นะครับด้านบนครับเขามีตัวกล้องเว็บแคมมาให้ด้วยเป็นกล้องเว็บแคม เจ็ดสองศูนย์ สามสิบ นะครับอยู่ด้านบนนะ แน่นอนว่าก็มีไมโครโฟนคู่ด้วยนะครับ ในฝั่งของบานพับเองจะเปิดได้ประมาณนี้ครับ ตัวบานพับ นี่แค่นี้เลย ก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ ไม่ได้หวือหวาในส่วนด้านนี้ ตัวบานพับจะซ่อนอยู่บริเวณด้านในนะครับ เถิบเข้าไปข้างในตัวเครื่องนะฮะ ระยะเวลาในเรื่องของบานพับการใช้งานต่างๆ เท่าที่ดูแล้วนะครับ เนื้องานก็ดู solid แข็งแกร่งอยู่นะฮะ ถ้าเราเปิดอย่างทนุถนอมเช่น จับตรงกลางเครื่องที่เขาจะมีร่องตรงนี้เอาไว้ให้เนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหานะ เปิดแบบระมัดระวังหน่อยแต่อย่าหัวร้อนกระโชกโฮกฮากก็แล้วกันนะครับ นี่โอเคนะ ตัวคีย์บอร์ดครับ ใช้คีย์บอร์ดที่มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับคีย์บอร์ดไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย ที่สำคัญที่สุดนะครับ มีไฟด้วยครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ สีขาวนะฮะ สีเดียวนะ แต่ปรับได้ถึง สาม ระดับด้วยกัน แบบนี้เลย คีย์ลัดนะครับ ก็มีมาให้ครบถ้วนเหมือนโน้ตบุ๊กตามมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ ในฝั่งของบริเวณด้านข้างตรงนี้นะฮะ มีพวก Page Up Page Down ปุ่ม Home นะครับ และปุ่มลูกศร ซึ่งลูกศรซ้ายขวาก็จะเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ แต่ในส่วนของขึ้นลงจะเป็นไซส์เล็กนะครับ ขอบด้านบนตรงนี้จะเป็นในฝั่งของปุ่มเปิดปิดซ่อนเอาไว้ ไม่มี Fingerprint Scanner นะครับ ในส่วนด้านนี้ ถือว่าคีย์บอร์ดสวยนะ แล้วพิมพ์ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ไล่ลงมาเป็น touchpad ผืนใหญ่แยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับ ใหญ่นะฮะ เกือบจะสุดขอบแล้วอันนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะฮะ อย่างที่ขึ้นให้ดูกันนะครับ zoom in zoom out ค่อนข้างที่จะสะดวกเลย นี่ฮะ สไลด์ ขึ้นดูอะไรแบบนี้รวดเร็วฉับไวมากๆนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งอย่างก็คือบริเวณที่พักมือนะ space ดีเลยทีเดียว มีร่องสำหรับเปิดหน้าจอใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเจอในส่วนนี้คือเสียงคลิกของเขาครับ เสียงคลิกมัน ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อ่ะ เสียงมันดูก้องแก๊งไปหน่อยในส่วนนี้ แต่ถ้าเราใช้แบบ touch อ่ะ โอเคเลยนะครับ แบบแตะ touch แบบนี้ มัน feeling ดี แต่พอไปคลิกแล้วเสียงตรงนี้น่าจะปรับปรุงนะฮะแต่ก็เข้าใจเนาะในเรื่องของราคานะครับ ตามคุณภาพเนาะผมว่าก็โอเคแหละกับราคาที่แลกมานะครับ ความบางของตัวโน้ตบุ๊กนะครับให้ดูกันบางมากๆ แล้วถือพกพาใช้งานได้สะดวกมากเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับมีอะไรยังไงบ้าง พอร์ตเชื่อมต่อมี K-Lock ยู เอส บี Audio Combo นะครับ ยู เอส บี C และตัว Micro SD Card Reader พอร์ตเชื่อมต่อ Layout ทำได้ดีนะฮะ ถึงแม้เครื่องจะบางแต่พอร์ตเชื่อมต่อ เยอะเลย แล้วมี Micro SD Card อีกด้วย ดังนั้นเราดึงรูปจากกล้อง GoPro จากตัวสมาร์ทโฟนได้สบายๆเลย อีกด้านหนึ่งครับ มีตัว ยู เอส บี C ซึ่ง อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็น ยู เอส บี C ที่ชาร์จไฟให้กับโน้ตบุ๊กได้ ต่อ DisplayPort ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูล Data Transfer ได้นะครับ ตรงนี้เป็นตัว ยู เอส บี Type A แล้วก็ HDMI นะครับ ตรงนี้รวมกัน สาม พอร์ต แต่น่าเสียดายนิดนึงนะฮะ เขาไม่มีตัวหัวเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ชาร์จไฟแยกมานะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยชาร์จไฟเราก็ต้องสูญเสีย USB-C ตัวนี้ไปพอร์ตหนึ่ง มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ ไม่ต้องมีรูชาร์จไฟให้มันรกระเกะระกะ ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์แยก แต่ข้อเสียอย่างที่บอกก็คือเวลาชาร์จไฟเราก็ต้องเสียไปรูหนึ่งนั่นเองนะฮะ ซึ่งนี่คือตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับ เป็นอะแดปเตอร์อารมณ์เดียวกับชาร์จมือถือเลยนะครับ เป็น สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ให้มา หนึ่ง ตัวตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวสายนะครับ สายเป็น Type C Charger แบบนี้อ่าชาร์จได้กับโน้ตบุ๊กเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ การเปิดหน้าจอนะครับ ด้วยความที่เครื่องมันบางมาก มันก็จะเปิดแบบแทดๆนิดนึง แต่ว่าเรามีร่องอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เปิดจับตรงกลางแบบนี้เลย อ่าเปิดออกมาได้สบายๆนะครับ ส่วนในเรื่องของรอยนิ้วมือนะฮะ ก็ ต้องบอกว่า มีรอยนิ้วมือ อยู่บ้างนะ เวลาใช้งานใช้มือเปล่าจับแบบนี้วันนี้เอาถุงมือไปซักยังไม่แห้งนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีรอยนิ้วมือปรากฏออกมา แต่ก็ทำความสะอาดได้ไม่ยาก ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ด ใช้แอลกอฮอล์ฉีดเช็ดได้สบายๆเลย นี่คือตัว Infinix INBOOK X2 นะครับ โน้ตบุ๊กตัวคุ้มในยุคสมัยนี้ที่หลาย ๆ อย่างแพงขึ้น แต่โน้ตบุ๊กตัวนี้ทำราคาได้ดีมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู performance นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเจ้าตัวนี้ รวมถึงเรื่องของภาพเรื่องของเสียงดูกันครับ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อเลยครับ เรามาอยู่กันในเกม Valorant นะครับ เสียงลำโพงถือว่าดังดีทีเดียว แต่เสียงอาจจะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นักนะครับ เน้นดังเข้าว่า ภาพนะครับ ต้องบอกว่าสวยเลยล่ะ เสียงค่อนข้างที่จะดัง สำหรับตัวลำโพง ใช้งานได้โอเคนะครับ frame rate ถือว่าสวยดีทีเดียว เดี๋ยวเราให้ลองฟังเสียงดูกัน สองคิว อุ้ย ตอนนี้ frame rate ก็ร้อยบวกบวกๆนะครับ เยอะเลยทีเดียวเชียว เล่นเกมเบาๆ สบายๆ นะฮะ <laughs> เพลิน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  ยิงกันนัวมาก
Embarrassing.
โอ้โห อ่ะ นี่ก็คือในฝั่งของการทดสอบการเล่นเกม เดี๋ยวเราไปลองดูหนังฟังเพลงกันต่อเลยครับ
Only the most broken people can be great leaders.
Fititi nkando mushishini napi. Ponse twanyanto mushili bwimaki. Engineer dokotela wa fesha.
His people did not call him general or king. They called him Kukulkan, the feather serpent god. Killing him will risk eternal war.
He's coming for the surface world.
ต้องบอกว่าคุ้มค่าราคาดีมากนะครับสำหรับเจ้า Infinix INBOOK X2 ตัวนี้ ราคานะครับถ้าช่วง flash sale รวมโค้ดต่างๆ คุณอาจจะได้ในราคา หมื่น ต้นๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน กันเลยทีเดียวเชียว ราคากลางเองก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ไม่ได้สูงนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันสำหรับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะให้เพื่อนๆได้ลองซื้อลองหากันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กราคาต้องบอกว่าเป็นราคาประหยัดเลยก็ว่าได้ แต่มันก็ดีพอที่จะใช้ทำงานอย่างพวก Photoshop นะครับอย่างพวกดูหนังฟังเพลงได้รวมถึงเล่นเกมนะครับอย่างพวก Valorant Dota เกมที่ไม่กินสเปคมากพอถูไถไปได้นะครับในฝากฝั่งของ RAM เองกับราคานี้นะฮะต้องบอกว่าให้มาเยอะจริงๆนะครับให้ RAM มาถึง แปด กิกะไบต์ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวรุ่นอื่นๆ เช่นกันกับตัว CPU นะครับที่ถึงแม้ Generation อาจจะเก่าไปนิดนึงเป็น Gen สิบ เนาะรหัส ไอ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า จี หนึ่ง ก็ตามที แต่ประสิทธิภาพของมันก็ยังไว้ใจได้ยังเชื่อถือได้นะครับรวมๆแล้วนะครับสเปคดีการออกแบบใช้ได้ราคาประหยัดบอกได้เลยว่าคุ้มค่าทีเดียวกับเงินที่เสียไปนะครับแหมใครอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กให้ลูกหลานนะครับอยากจะซื้อไว้เป็นเครื่องสำรองเอาไว้ใช้ทำงานดูหนังฟังเพลงเพลินๆตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับแต่ถามว่ามันมีจุดที่น่าสนใจน่าสังเกตไหมฮะสองจุดครับที่ผมเจอในเครื่องนี้ก็คือหนึ่งตัวคลิกนะครับเสียงคลิกของมันนะฮะ มันดูก้องแก๊งไว้หน่อยนะครับกับจุดที่สองก็คือในเรื่องของลำโพงนะครับที่เราได้ยินเสียงกันไปตัวลำโพงเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้นะซื้อหูฟังมาต่อเพิ่มหรือซื้อลำโพงแยกมาต่อเพิ่มสักช่วง สี่ห้าร้อย บาทก็ได้เสียงที่ดีขึ้นมาแล้วนะครับหรือจะต่อกับ Bluetooth ก็ได้เพราะตัวนี้รองรับกันอยู่แล้วนะฮะ ใครที่สนใจก็ลองดูแล้วกันวันนี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่ประการใดผมไปแอบขโมยมารีวิวนะครับ นี่คือ Infinix InBook X2 นะฮะ ไปจัดหากันตามอัธยาศัยเลยก็แล้วกัน ถามว่าไปขโมยมาจากไหนก็ไปยืมมาจาก ไอ ที City เขาส่งมาให้โปรโมทช่วง สิบ สิบ นะฮะ แต่มันเลยมาแล้วไง แต่ส่วนตัวเนี่ยดูแล้วมันน่าสนใจกับราคาของมันที่แม่ราคาดีทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปสเปคงานประกอบขนาดน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ นี่คือ InBook X2 ใครที่ดูรีวิวนี้แล้วชื่นชอบนะครับ เป็นประโยชน์กันก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ